ถึงแม้ว่ามันจะร้อน แต่ครูก็จะออกไปตากแดดรับวิตามินดีค่ะ เพราะว่าตอนนี้คล้ำยังไม่พออยากจะคล้ำมากกว่านี้ ใช้คำว่า although แม้ว่า สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ English Fit and Firm นะคะ วันนี้ครูส้มจะพาพวกเรามาฝึกพูดภาษาอังกฤษค่ะ ใช้คำสันธานเชื่อมประโยคสองประโยค โดยการเอาประโยคหน้าและประโยคหลังมาเชื่อมด้วยคำสันธาน โดยเชื่อมคำสันธานแค่สองคำค่ะวันนี้ไม่เล่นเยอะค่ะ คือคำว่า because ที่แปลว่าเพราะว่า กับคำว่า although although ที่แปลว่าแม้ว่าดังนั้นตรงนี้ because เนี่ยจะบอกถึงความเป็นเหตุเป็นผลกัน ให้เหตุและผลที่รับกัน และคำว่า although บอกถึงความขัดแย้งกันค่ะ ประโยคแรกนะคะ ขอเอาใกล้ตัวครูส้มนี่แหละค่ะ อยากจะบอกว่า ฉันไม่ออกไปข้างนอกนะวันนี้ เพราะอากาศร้อน ฉันจะไม่ออกไปข้างนอก เพราะอากาศร้อน จะได้ว่ายังไง อันดับแรกนะคะ ครูใบ้ให้แล้วกัน คำสันธานเชื่อมก็คือ เลือกคำว่า because ที่เหลืองานเรา ห้า วิค่ะ ฉันจะไม่ออกนะคะ พูดได้สองแบบหลักๆ ก็คือ I will not go out today หรือ I'm not going ก็ได้นะคะ ตรงนี้ครูขอใช้เป็น I'm not และกันนะคะ เพราะพูดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นตอนนี้นี่คือไม่ออกไปข้างนอกแน่ เพราะตอนนี้ อุ้ยแดดเปรี้ยงเลยค่ะ because it's hot outside because it's hot outside นะคะ Today I'm not going outside. Today I'm not going out เพราะอากาศร้อน because อากาศคือ the weather is hot ถามว่าผิดไหมไม่ผิดค่ะ แต่ถ้าง่ายกว่านั้นนะคะ อยากจะบอกสภาพอากาศ เราขึ้นประโยคเลยว่า it's ตามด้วยสภาพอากาศ because it's hot outside because it's too sunny because it's so sunny it's so hot ได้หมดเลยนะคะอ้าวคราวนี้ออกเสียงดูซับบางส่วน Today I'm not going outside because it's too hot. Today I'm not going outside because it's too hot. ก็เลยมาสอนอยู่ในห้องพักแทนนะคะ ประโยคแรกผ่านไปแล้ว เรามาทดสอบประโยคที่สองกันเลย อยากจะบอกว่าฉันจะออกไปข้างนอก ถึงแม้ว่ามันร้อนมาก เอาล่ะ จะต้องเลือกคำเชื่อมไหนคะ ครูให้เวลา ห้า วินาทีค่ะ Today I'm going out although it's hot เห็นไหมคะ อันนี้ถึงแม้ว่ามันจะร้อน แต่ครูก็จะออกไปตากแดดรับวิตามินดีค่ะ เพราะว่าตอนนี้คล้ำยังไม่พออยากจะคล้ำมากกว่านี้ ใช้คำว่า although แม้ว่ามันขัดกันใช่ไหมคะ เอาล่ะ ดูซับบางส่วนออกเสียงพร้อมครู Today I'm going out although it's hot although it's very hot นั่นเองค่ะ ใครตอบข้อ สอง ถูกนะคะ กด สอง แล้วบวกให้ครูรู้ด้วยในคอมเมนต์นะคะ การเรียนภาษาอังกฤษแบบนี้ เอ๊ะ มันชักจะสนุกแล้วสินะ ประโยคที่ สาม อยากจะบอกว่า ฉันชอบเรียนภาษาอังกฤษกับครูส้ม เพราะมันไม่น่าเบื่อ อุ้ยตายแล้วทำไมประโยคนี้มันยาวจังเลยคะ ไหวไหม ฉันชอบเรียนภาษาอังกฤษกับครูส้ม เพราะมันไม่น่าเบื่อ ครูใบ้ให้แล้วกัน ไม่น่าเบื่อก็คือ it's not boring it's not boring ที่เหลือ it's your job five seconds เฉลยแล้วนะคะ คิดนานขนาดนี้เนี่ยต้องโพสต์วิดีโอไว้นะคะ <laughs> จะบอกว่าฉันชอบเรียน I like เห็นไหมฉันชอบทำอะไรนะคะ I like learning English with ครูส้ม I like to learn English with ครูส้ม because it's not boring สาม สี่ I like learning English with ครูส้ม because it's not boring ใครตอบข้อนี้ถูกกด สาม บวกเม้นไว้ให้ครูรู้ด้วยค่ะ ข้อต่อไปใครยังไม่ถูกเลยนะคะ ข้อนี้เป็นข้อแก้ตัวแล้วล่ะค่ะ try harder ต้องพยายามมากกว่านี้หน่อยนะอ่ะโจทย์ของเราก็คือ ฉันพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ เพราะฉันอายที่จะพูด จะได้ว่ายังไงคะ เดี๋ยวใบ้ให้ละกันนะคะ บางคนตกใจ เอ้ย ประโยคนี้ทำไมยาวจัง shy to speak ที่เหลือ ห้า วิค่ะ เอาล่ะ หมดเวลาค่ะแหม I can't wait for you all day นะคะ We don't have all day ให้รอทั้งวันคงรอไม่ได้นะคะ I can't speak English because I'm shy to speak. I can't speak English because I'm shy to speak. ได้ไหมคะ อ้าว เดี๋ยวครูจะให้ดูซับออกเสียงพร้อมกันแบบไม่ดูซับนะ I can't speak English because I'm shy to speak เอาล่ะ ก็คงจะรู้ปัญหานะคะว่าถ้าเกิดถึงตอนนี้แล้วยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เป็นเพราะอะไร because you're shy to speak นะคะก็อาจจะเป็นเพราะเราอายที่จะพูดหรือเปล่า ประโยคสุดท้ายค่ะ ประโยคนี้จะไม่สอนไม่เฉลยนะคะ แต่จะให้เราไปฝึกหาคำตอบเองนะ อยากจะพูดว่าฉันพูดภาษาอังกฤษได้ เพราะฉันมั่นใจที่จะพูดอ่าต้องจบคลิปด้วยประโยคบวกๆนะคะทำให้เรามีกำลังใจในการฝึก ฉันพูดภาษาอังกฤษได้ ฉันสามารถพูดได้ เพราะฉันมั่นใจที่จะพูดคำว่ามั่นใจใบ้ให้ Confident จะได้ว่ายังไงคะ เม้นบอกเลยค่ะ ใครที่คิดว่าฝึกแบบนี้ช่วยทำให้กระบวนการคิดภาษาอังกฤษของเรา มันคล่องขึ้น คุณมาถูกทางแล้วล่ะค่ะ ถ้าสนใจการฝึก ห้าสิบ ชั่วโมง plus ย้ำนะคะว่าตอนนี้เนื้อหาของเรามากกว่า ห้าสิบ ชั่วโมงแล้ว เป็นคอร์สที่ครูรวบรวมเนื้อหาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด และกำลังทยอยอัปเดตเนื้อหาให้เรื่อยๆ โดยที่ใครที่สมัครไปแล้วสามารถเข้าเรียนได้ตลอดชีวิตเลยค่ะ ย้ำนะคะว่าคอร์สนี้ไม่มีการจำกัดเวลาเข้าเรียน ไม่มีหมดอายุด้วยค่ะ ฝึกได้ตลอด มีเนื้อหาอัพเพิ่มให้ใหม่ ก็รับเพิ่มฟรีค่ะ สามารถสมัครและเคลมของแถมที่มีทั้งคอร์สยิบย่อยให้เพิ่มด้วย ที่ ไลน์ at English Fit and Firm นะคะ ยิ่งสมัครไวยิ่งได้เปรียบนะคะ ของแบบนี้ไม่ควรพลาดค่ะ หรือใครที่ชอบฝึกกันแบบนี้ ทีละนิดทีละน้อยไป หอมปากหอมคอนะคะสำหรับคนไม่มีเวลาฝึกจริงๆ ฝึกแบบเพลินๆ ไปเรื่อยๆ ไม่ซีเรียสอะไร อย่าลืมติดตาม Facebook YouTube และ Instagram ที่ English Fit and Firm นะคะ จะได้ไม่พลาดเกล็ดเล็กน้อยแบบนี้ เราจะคล่องไปด้วยกันค่ะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะต้องขอตัวไปเดินตากแดดตากลมตามชายทะเลก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ Thank you for watching. Bye.